เรียบร้อยอย่ามาบุถือ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย นี่บักตัวคันเอเอกนี่แล้วละ สีสันมัน สีฮะเริ่มปีน บอกแบกบอกแบกแล้วล่ะ ตัวนั้นก็ยังกอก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 อยู่
เออตัวไหนให้มันห้องอยู่หันแหละ
อืม โอ้ชดอะไรทั้งนั้น
โอ้ เรื่อง เป็นตะยานแท้
เอามาทอกโลดตัวนั้นทอกทางนั้นได้ไก่ฮะ
เออเอาตัวนั้นก่อน
จับลงไปในเลยปะมันหอน
จะจับแหละนี่นะ
โอ้ยยังเอาเบอร์ไม้ห้องอยู่
โอ้
เหนียวปะนั้นก็ดี
ไม่ใช่ว่ามีทอง
อืม ของบ่ได้เอามานำดี
ปลาเดินวะ
อืม
เอาเอามาเทาะใช่บ้างนี่เนี่ยมันล้นแล้วนี่
อืม
นี่นี่เออ สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี มาสุขสุขคนสบายดี รอบบ่ายพี่น้อง เมื่อนี้ว่าสิได้เดินทางขึ้นป่าครับ ไม่ได้ไปซ้ำติดภารกิจพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเฮ็ดเว ก็เลยไม่ได้ไปเดี๋ยวเราสิไป หาอยู่หากินแถวบ้านได้ละ จะน่อยจังไปนะ กินข้าวกัน กินข้าวกินกับอีหยัง ไปไป เฮ็ดเวมานี่
ผักค่ะ
ผักกี่ล่ะ พอมาก็เอามาหลายแท่นี้
มาเฮอตกขาย
มาโกะให้เนาะ
ขายไหม
เอาไปขายอยู่ใช้ เพื่อซื้อมาเกาะ
ไปถุงขายแล้วเนาะ
เอามีมีก็ไปเลาะขาย ค่อยเติมน้ำมัน
เรียกขี่รถถีบไปทางเชื่ออยู่
เออเกยบ่ไหวแล้ว มากินข้าวพี่น้องแกงป่า ตำมะฮุ่งหรือตำไปเลยนั่นนะ
ตำหู
ตำข้าวปุ้น
ตำอันข้าวปุ้น
แม่นตำมะฮุ่งมะฮุ่งไม่มีจักเส้นเลย แกงหน่อไม้
อยู่ได้หมด
เออจะเลิกเกิดแกงหน่อไม้
ไตแล้วสิพัง กินหลายเข้มนั่น
ยก มันสลอยสลอย
เข้มบ่หมอเขายังว่าเจ้าน่ะกินเข้มกินเผ็ด
เอ็ดไม่เกี่ยวนะ
ไตทำงานหนักว่ะ ไม่เกี่ยว
จะร้อย ถามว่าพอดีบ่ก็ <coughs> น้อยนึง พอดีไปเลย
ถึงข้างตาคำ
ค่อยกินจางเจ้ากินพอดี แต่เฉพาะค่อยนะค่อยค่อยค่อยกินพอดี
มาแล้วมาขาย
อ่ะไม่ใจมาขามมันค่อยสิเฮ้ย
เขากำลังตำอยู่หมดละ
กินแล้วก็ยังมีคักชอบที่กินมะขามว่ามันชมๆปะเลย
เดี๋ยวอยู่ในแรมมาเฮอเนาะ
เท่าเลยกันนั่นแหละ
อืม
มันจะเมิดแล้วนะมามันเลินมันจะน้อยนึงมันแบ่งค่อยๆน้อยนึงอันนี้นะ
เดี๋ยวมึงก็แก่เหมือนกู
จำนี้ คนเท้านะเขามากินของหวาน
เธอเบาก็เดี๋ยวมากินหมูขม
งู
ของหวาน
เออมากิน
เจ้าแล้วมากินของขม อู้มากินของหวาน
ค่อยมาขม
ถ้าเออมีแล้วนี่แม่มาแล้วทีแล้ว
มีน้ำอ้อยแห้งครับ
อืม
ลูกชายมันมักซื้อน้ำอ้อยมาก็
กินข้าวยาชะน้อยพละจังไปคำๆพละ ทาตะนวดกัน เดี๋ยวไป นอนป่าแถวนี้นะ อืม ได้เอามา
เอ้ยพอได้กินอยู่
เราได้กินเที่ยว
โอเค
นกกันแล้ว
เอาเอานกมาฝากเด้อ พ่อจะได้สองคนพ่อเมีย
ตายแล้วอันนี้เช ชมชัยอดอดหิวหิวเสียงมันอยู่หูก็ก็ได้ช้ำนี้เสียได้
ลบมาลบ
เออ
โอ้ดูสัตว์อู้อู้อู้อยู่เพียงพัดอยู่บ้านซ้ำในอยู่ผู้แม่งกระติบ
เออนั่นแหละอย่างว่า
บ่รอด
ลมแห้งเนาะ เครื่องไว้แล้ว ตอนนี้ก็ ทีมงานมาครบแล้วแหละพี่น้องนี่ไอ้เกิดก็มา บายดี
จ้าสวัสดี
ไปได้เฮินไปอดอดหิวหิวว่าก็ได้ได้เลย
โอ้ย คืนนี้ก็การเขียนโอดได้กินโอดบางสิบตัวเนี่ย้พ่น
โอ ย
เช้านี้มันได้นก ไปอยู่ได้นกเป้าลาบ
เอ อ
ได้กินลาบนก
เออ
เอาเลย
ใครยังได้กินอาหารมื้อเยอะลงมาเนาะ
เออ
อาจจะจะพอแห้ง
ยิ่งนกคอป้านกคอเสือขนาดได้เป็นตาอยู่
บ่จักบ่จักลิ้น จักลิ้นจักเดชบ่ไก่ใช่บ่จัก <laughs> ไปนำบ่ไก่บ่ได้ก็หิวแล้วนะ
นกคอนั่น ในเรื่อง
เออมันลงกินน้ำฮะนะ
โอ้โห
หลายขนาดมา
ขนาดเสียงกุ้งกลิ้งจุ้งกลิ้งจากตัวใดเป็นตัวใด
บ่ เออมันแดดเออเออมันแดดแล้วเราจังไปนั่งดักยิ่งเอานะ
เขามานั่น จำจี้ใส่ยังสิหายเพิ่นอยู่
ให้ไปอีก
อืม
หายเพิ่นพูนว่าเอาของใส่นั่นแหละ
เอาอีกเลย ยังมีกว่าเก่าอยู่อ่ะ
เอาของหากินใส่เลย
อ่ะ
ซับเพราะว่าเป็ดโอ้โห
เออ
มันไปอะไปเลยกะ
อืม
ข้าวหนึ่งเปิดลบมาอีก
อืม
ลบมาใส่มือใหม่อีก
อืม
แป๊กโอ้โห
และ
ลงพร้อม มันมาฮอตบอลแล้วก็ว่า ใส่แก๊ปใหม่
กึ่ง
อึ้ง
เออ
พัด
ก็ได้เวลาเราจะ ออกไปนอนป่ามื้อนี้สี่คนห้าคนนะน่าจะประมาณนั้นที่แรกว่าจะได้ไปสองคน ไปทีมงานมาคบกันแล้วก็ได้ ได้ไปนำกัน อ่ะ พักกันเดินทางมาฮอดที่พัก พักอยู่แถวนี้มานี่ นี่พักอยู่ห่มนี่นอนอยู่แถวห่มนี่ ไปดักไก่ก่อนบัด <coughs> ดักมันขึ้นนอน มันขึ้นนอนก่อน <coughs> เอามาดัก ถ้าเบิ่งบางที่มันกลับมามานอนเดี๋ยวนี้นะ ปากสามมันมักมานอน นั่งดักมัน เอามานั่งนี่แหละ มันมืดนะมันหก มันหกแห้งมองเลย คันแล้วพี่น้อง อยู่ในไอ้นานี่โลด จะได้มันขึ้นมานะมันต้องขึ้นมานอนนี่โลดไก่ พอมันมาหอดปีแล้วไก่ มันมาหอดปีแล้ว เรียบร้อยว่าบุถือ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย อ๋อเพิ่มมันสีเฮามาพี่น้อง จนมืด ไก่สามตัว เรียบร้อยเรียบร้อย บัดนี่ยังได้ได้ปะ คิดว่าบถือมิจะมอยแต่วุ่น บินมาจับนี่ เอากันนั่งอยู่ไกลๆ ฮะ ประมาณแล้วพี่น้องไอ้มื่อนี่ นี่บักตัวขันเอเอกนี่ละละ สีสันมัน เนาะก็ถือว่าได้อาหารแรงแล้วได้พี่น้องเอ้ย เฮามากะ เกือบออกมาแล้วนะเมื่อกี้นี้นะเมื่อหนังทานน่านเฮาเลย จนมืดเลยจึงได้พากันบินเฮามาปอตัว สมควรเพื่อมันสิเฮามา เขาคิดว่ามันสิมันไปนอนฝะนั้นนะ คิดว่า เขาแนวมีจะมอยอยู่บ่มาจากเธอ แล้วพัดแกเมบินมาก่อนนะ แกเมบินมาจับ จับบอลจับโกตัวนั้น แกผู้ก็บินตามหลังมา เปิ้นก็บินปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาจับพี่ อย่าเอานอนอยู่พี่ ก็เลยได้จังหวะเลย ปินข้างชื่องับเพิ่นเลย มา ไก่ผู้ ปินคางชื่อยิงเข้าไป เออลูโดดทึ ทะลุพี่ คันคิดว่าคันมีได้ใกล้นี้ อาศัยหายิน ก็ถือว่าบ่ผิดหวัง เดยมันนี่ขนาดเลยนี่ ขมกิ๊บ เดยมัน ไอ้ไก่พูน อ๋อแต่มันกินมันเนี่ยนี่ เฮิงเติบแล้วมีได้ไก่พูน หากก็ได้รอบนี้ ปีนี้หากก็ได้สี่ห้าตัว เก๋ขนาดปีนี้ ยิ่งนะยิ่งตลอดทำบ่ได้ <coughs> ไปมันนะโอ้เฉพาะมันยังบิน นี่ พ่อมันยังบินไก่นะ ไปมันมาน เดี๋ยวจะต่อเมืองนกกันนี่ เฮามาแน่นอน กลับก่อนนะโบเฮาช้ำ บินมาแล้วคน ตัวนี้ห้องเพราะว่ากลับคืน เดินเต็มคักเลยมื้อนี้นะ นี่แจ้งครับเดินแจ้งงามขนาดมื้อนี้ ลองมือหาทีมงานทำอะไร หาให้อยู่ให้กิน คำละ
ไก่ตูนนี่
ตัวตัวมันขันเก๊เก๊อย่างนี้นะ มันนอนเดี๋ยวนี้บ่
แม่นไก่นี่
อืมนั่นนี่
คือไปยิง
ไปยิงเอ้ามันตื่น
ตื่นมาพระทิพย์ตกจากกองไฟดิ
ตื่นแล้วมานี่เพิ่นเพิ่นยืนอยู่นี่ <laughs> มันมานี่รถ มันบินมานี่เลย
โอ้โห
ตกจากกองไฟ
แต่มันบุขี่สิวะ
เออ
โคตรอะไรหัวมันคือ
เห็นอู้แล้ววันนั้นนะ เดี๋ยวนอนแล้วเว้ย
ฮะก้อย มาฮอตแล้วก็คือผู้ใหญ่เพิ่นจัดการ ตอนคน สองคนนั้นไปตัดกระบัง
อืมจะบังหลาดนะ
ตัดบังไหมเพราะว่าบ่มีหม้อบ่มีเลยเด้ โอ้ฟืนนี่มันสิดังอ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ผ่านนวดเพิ่นไปชื่อเด็ดเย็น หลามไก่
เอาเจ้าป้องอันนี้ฮะ
สอง
สองป้อง
อืม
เอาเลย
อย่าว่าเฮ็ดอันป้องเดียวป้องเดียวโลด
ป้องเดียวบ่พอติ
บ่มันแนวนี้เนี่ยมันจัง
หลายๆป้องเอา
ฟองเดียวมันได้น้อย
เออ
นี่ให้ว่าสองปอนนี่ฮูกระปุกนี่เนาะ
อืมโอ้แม่นความแล้วได้
นี่ อืม
แจมแจมชมในพานเย็นอยู่ได้มาได้กินโลดเออช้ำขังไว้เมี่ยงความโลดนะไป
สำคัญไว้อีกกันยังวะ เดี๋ยวเอาไว้นี่เราไปเบิ่งไปเบิ่งอีกบอลใหม่เนาะ
ยังอีสองหูด้วยครับ ไว้นี่แหละ ทีมงานเฮ็ดกระบังมาลามเย็นอีกนะ บังหนึ่ง
ไฟเซตี้
โอ้
มาลักนี้
ไปใช่ละ หูนี่ป้อนไว้ไม่ได้หึงไปเลยนะกินแล้วนี่ เยียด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  มาแล้ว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  โอ้บ่ใหญ่ไปเลย อืม
ปีเฮามาตะมิดนะไก่ปี หลายลีเอียน
โอ้ยคนหาหลาย
เรื่องแกงเลยบ่
อืมคักตอนแกงเลย เอาทีมงานกำลังเฮ็ดโคไก่ ฟัก ชื่อกระบังลามเดี๋ยวสิลาม ไก่ได้แล้วก็มีแต่แนวลำลามมื้อนี้
ว่ามันกินแล้วบ่วะมาบ่ว่ายังเอา
อันเด ได้ตื่มมาอีกเลย แล้วก็
มันยังบ่กินอยู่เพิ่น
นั่งเบิ่งท่าอยู่แล้วมันกินบ่แห้งแล้วเนาะตียงแยงแยงอยู่มันใกล้ก็มาเยี่ยมเบิ่งเทื่อนึงก็ได้
กินได้แล้วนี่ดิ อือ เอาเด้อ นานบ่กินกัดซื่อๆ
เออมันกัดมันดึงออกมาพี่
เออ
จกหูมาทั้ง หลุดละ
ไปแล้ว
บ่ไปอยู่เดี๋ยวนี้
ได้หูเห็น
ก่อนที่จะให้กินก็ ใช้แคมน้ำล้างแล้วก็ฟักอยู่นี่เลย
อืม
ฟักแล้วก็จะไปปรุงอยู่พุ่นนะ
เออ
แคมน้ำโลด
เข่งเข่งเป็นขอนอยู่
ฟักบ่มีเสทือน
อืม
เอาตัวที่หกผู้เอาได้หกตัวแล้วพอละ
ซ้ำบอกไก่อย่ากินท่าน
เออพอพอพอ
มัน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 
อืมได้หกตัวละ
การเด้อ
เอาเอาเด้อเอาคนละเมนูเด้อ
ให้จะเป็นโพสต์เลย คนละเมนูเด้อ
เออ
คนไก่คืออยู่สองกล่องหนึ่งสายสองโตว่ะ
เอาเดี๋ยวปรุง
ฮะ
อบไก่ ลามไก่ก่อน เอาเขาล่นอยู่ถุงยางไปจังห่อกระบังเลย
กูหลักมานเห็นบ่ป่า
อืม เอากับบางรุ่นไม่ได้แล้ว
บ่ได้เขาล้นและมีแต่เขาล้นไว้อยู่นอกแล้วก็
อืม
อืม
จังเอาชายกระบังเอานำเขาก้อน
พรานแอดจัดการละ
เข้าไปขลุ่นอยู่ในมันต้องขลุ่นกันเลยนะ
ขล่นก่อนแล้วจึงเอาน้ำชื่อกระบังจัง ขล่นแล้วเกลือมเตะ
โอ้ยเขาเอาน้ำทอเขาในกระบังมันกันแตกจะกันเขาแหละน้ำมันที่กั้นกันไปตะพิน
บ่ได้กันเฮาขล่นเลยมันสิ อืม
มันมันมันมีแต่แนวมันเปื่อยน้ำเบิดตัวอื่น
มันสิโน่กว่าเด้
มันมกบ่เออเออแนวนึง
อืม
ต้มจากกระบังปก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 ดีกว่า
ลามไก่ป่า
น้ำปลาดีดบ่
ผ่านไปฟูในทางการยังไง
ก็เดี๋ยวว่าสามตัว
ไปอันนั้นบ่
อ่าแล้วไก่เนี่ย ถ้าทอเอียนเถอะบ่อิ่มสันคนเฮาสัน อ้าว ไม่เห็นคักนะมันแดงโพด กินไก่สดๆ
ก็ได้ตกออกลาบๆเลย
มา
หานปูเอออันนั้นมือสดๆนะมัน
เยอะเพชรเด้อ
แน่นอนกว่าอันนี้เอาไปปูนี่นะ ตกลงแล้วก็เอาอันนี้
นกแต่แต่แทน
เนาะ
น้ำมันยังไม่ได้ใช้ที่
ยังคัน
อืม
นี่ลำชาบอยู่เลยนะมันนี่เนาะ จริงๆก็โทษส่วนบอแรมอยู่ได้
เป็นไงนะ
เพิ่นไปทางใหม่เลย
เออตะบอลได้ใช่
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกนี่
วันเพิ่นออกหน้าเขาเด้เอาไปเอาปลาเด้
เออ
คิดบ่ปอนจะหน่อยกับเป็นปลาแล้ว
ใส่ช่องหอมเลยได้
โอ้ยน้ำมันยังบ่ลงน้ำลง
กูไม่ลงคือแล้วมัน ศีลมันตันจนฮอดผีแล้ว
การจะได้มันก็ลง
เออมันซึมลงไปมันมันลายลายลงแล้ว
กู
ชิมมัน
นี่เอามาค้างใช่ก่อน
โอ้ยมันจะรอเลยอ้าวข้างข้างข้างมันนี่
โอ้ละ
ทางก็ไม่ซื่อๆฮะ
ไอ้
อื
มันบ่มีน้ำ
มศีล
มีแล้วว่าน้ำอยู่ลุงฮะ
มันมีพอแห้งเลย
โอ้
อืมว่า
แต่เราบ่มีน้ำสักเม็ด
มีแล้ว
แล้วเขย่านั่นนั้นค่อยแง่เอาแต่ละน้อย
โตน
มันยังเอาลงนะมันเปื่อยละ สีฮะ
ลงแล้วป่ะ
เริ่มปีน
ลงแล้ว
บอกแบกบอกแบกแล้วล่ะ ผ่านไปชั่วโมงปลายกุดไปแล้วอันนึง <laughs> ขาดขึงเลยตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ฟดแล้วตัวนี้จะฟดแล้ว อืมเริ่มฟดแล้วยอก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 ตัวนี้ ปูนตัวได้ขันในฟดแล้วกันนี่
อืมแนวมันนะ เออ
โคตรอยู่หันแล้วทวนทวนทวนเอาออกมานอกก็โคตรอยู่บักเฮิงสูงอยู่เจ้า
อืม
อืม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 
หมดงานเลยจับก้อนเขา
มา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 นี่ ยีนบ่ยีนชื่อตังชนบ่
แปลงกลาง
ฮะชื่อตังกลางเออมันนั่นเมนูเดียวดิ
ไอ้ใหญ่เพิ่นนี่ไม่ได้ไปร่วมกัน หลายปีเลยเลยสิบกว่าปีเลยไม่ได้ไปได้มาดูมาป้าร่วมกัน
บังเอิญเนาะ
โลกเล่มามาพอกันอยู่พี่ติ
เออ เออ นี่พระแนบ
อ่าต่อ ใช้มีดอีกอันหนึ่ง
นี่ไง หลับว่า
ทุกบ่เคย
โอ้
ปลายีน อ่า
อืมอื
ใช่แบบ
ม
บูฮานกินตะก้อน
ชื่อห้างหมูแล้วก็เอิญ
มีกั้งสามบังไม้พ่างเขาอะไรเนี่ย
ยังอยู่เด้อนะ
ปลายีน
พาบัน
ผ่านใกล้จัดการผ้าเลย บาง บางบางมันจะคำอย่างดี ชุบ แก้ว
ระวังมันดีดมือปัก เลือดออกเยอะ
เด็กยังเต็มบังอยู่นี่
เออ
โอ้มันไม่ได้โอ้จะดีเลย เจ๊เอาในนั้นเลยเป็นได้เฮ้ยผ้าแล้วก็เอาเชือกนั้นโลดเออเอาน้ำยอดยอดเชือกนั้นโลด
ตัดเลยป่ะ น่ะ
เออ ผ้าลงไปเลย มันติดอยู่แล้ว
ตัวนั้นดิ
เอามาปลดแล้วคือกันอะไรนะ
อื
อุ้ย
มเสียคองเด้อ
เอาไหมปะไก
โอ้ยเออเก็บใช่ไหมโอ้ยคักเถอะได้นะ
อืม
สีคองนะ
อืม มันนัวแท้นี่
นี่มาเปะอยู่ข้าง
ตัวนี้
ข้างหลายข้างหลาย
เอาตัว
หักเลย
โอ้เสียดายอย่างเดียวบ่มีโบ้ง
นี้มานี่ นะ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 บุ้งธรรมชาติเลย
นี่นี่อืมโอ้ยเหมาะเลยบาดนี้เฮียงกันเลยเอาเอาไก่มาต่อมา
โอ้โห เที่ยงกันเลย ใช้ไก่โอ้โหเออ
ตัวนั้นก็ยังกอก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 อยู่
เออตัวไหนให้มันห่องอยู่หันแหละ
อืม โอ้ชดอะไรทั้งนั้น
โอ้ เรื่อง เป็นตะยานแท้
เอามาทอกรถตัวนั้นทอกทางนั้นได้ไก่ฮะ
เออเอาตัวไหนก่อน
จับลงไปเนี่ยเลยประมาณหอน
จะจับแหละนี่นะ
โอ้ยยังเอาเบอร์ไม้ห้องอยู่
โอ้
<laughs> เหนียวปานนั้นก็ดี
ไม่ใช่ว่ามีทอง
อืม ของบ่ได้เอามาน้ำดี
ปลาจะเหินหัว
อืม
เอาเอามาเทาะใช่บ้างนี่เนี่ยมันล้นแล้วนี่
อืม
นี่นี่เออกินเธอละบังเอา
ได้แต่ก้อนเอามีได้น้ำตัวนั้นเอา
เอา
ในก่อนนะยาม
ยามันน้ำมันก็
ไหลหลัดกันเลย
ไหลลัดกันแล้วจักน้ำตัวเลอตัวยาแล้ว
สดไหมสดไหม สดไหมสดไหม
มีมีหอนชดเถอะโบ่งกัน
มาไปจอมก็
โบกอยู่แถวนี้ละ
บ่ได้แบบ
เอาน้ำออกมันเบิดก่อนไหม
อ่าบ่เออผ้าผ้าผ้าแบบเมื่อกี้นี้เลยนะ
ไก่น้ำออกมันเบิดก่อนแม่น้ำยังไหลอยู่กันเลย
อ่ามาเฮงกันนะ
ข้าวมาแต่ผู้บ่
เออเขาพูดได้นะฮะ
อันนั้นกินตัวนี้ก่อนนะ
นะมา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  โอ้ตัวนั้นตัวนั้นเมนูแห้งบ่
ข้าวอันนี้มันเป็นข้าวเย็น
เนี่ยไม่นุ่งแหงตัวนี้
นี่เขาหอนนี่แค่นี้
สุดสุด
ตัวนี้เอียน อันนี้ก็ไก่
มาทุกคนมา นี่ดาบใกล้นี่ ข้างกลางประเยน ใกล้อ่า รุ่นบูฮานอยู่หลงอยู่ป่า
อืม
ก็ได้
กินเนี้ยเดี๋ยวเนาะ
ตอนนี้มากินน้ำแล้ว
ทางนี้ยังปลดออกอยู่ยังห้องอยู่
แม่นพอป่งเลย
ยังห้องอยู่ในกระบังอยู่ยามัน
ลงอ่ะ
มันห้องอยู่หันแล้ว
ป่งก็
ลงอ่ะ
ที่แห้งกันดิ
โอ้โหมันก็โหย
แห้ง มาพี่น้องมา
มันก็ชุกบ่ไก่นี่ครับ
แซ่บๆอืม
มันก็ชุกนะไก่
มา
เลยไม่ชุกนะโอ้ย
ไก่
ปวดอกจนจนจนของปีเนาะ
กินข้าวปลามันเลย
พดแล้วพดหากระพด น่ะไปเตะชุนนี่จะ ไม่ได้กินเลยเนาะ อ้าสกัดมันเผ็ดเหรอ
โบ่ง มีโบ่ง ใช้เบอร์ไหมเฮ็ดโบ่ง กินเนี้ยเติบ
แบบนี้แล้ว นะครับ ถ้าถือมามันครบแล้วมันแซ่บ
กินแบบทรมาน
ธรรมชาติธรรมชาติ
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็จะได้ทยอยหาพักผ่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เตือนตกฮะ
และกองไฟบักง่ายโลด
มันจังได้มาได้หากันมาเริ่มมาได้
<coughs> เนี่ยได้อันนี้
เดือนตกละมาโลดบ่
ฮะ ต้มน้ำให้อาลุงก่อน อาลุงเพิ่นอยาก
ผู้พานอนในนี้เลย
เอิ้นนอนนี่
เออ
ลืมเป
คือ มือนะมือเอาผ้าอันนี้บ่มือเอาผ้า
เออมาเอาผา
มือเอาผ้าแล้วทิ่มเป๊
กินเป
เออเจริญแล้วพี่น้อง
จากกันลืมมา
<laughs> นั่นอาลุง
มีเหรอบ่มีวันมัดเปมีเป
เออใช่ดีนอนเป้นี่ก็ดีแต่ว่านอนพื้นนอนเป้
ทางไปทางในแล้วบอลผูกปีกันเลย
<laughs> เออ
มาหอดไปผู้เอาเพื่อ
อืมผู้เจ้าเพิ่นจ้องใช่เนาะ
เออบอกเปเพิ่นมันบางขั้นเพิ่นผูกอยู่นี่เพิ่นก็นอนมาได้ดอก
เออแม่นละ
ได้อยู่
ถ้าได้เพิ่นก็โกยลงใส่กองไผ่อยู่แหละ
เออบ่หึงดอก
เพิ่นนอนใกล้กองไผ่เอามันจังอุ่น
นะบ่นอน นี่เฮานอนอยู่พี่ เอาสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ปิดไว้ซับนี้ได้พี่น้องเดี๋ยวพบกันต่อไปในคลิปหน้าหรือว่ามื้ออื่นเช้าละบ๊ายบายพี่น้อง
ได้อันว่าจังลูก